จริงๆอะทำมาหลายหน้าที่เยอะแยะมากเลย จริงๆนั่นเป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นเองนะ จริงเยอะกว่านี้เยอะ นี่ผมอยากจะเรียนทุกท่านว่าในชีวิตของคนคนหนึ่งเนี่ยสิ่งที่เราต้องการมากที่สุดในชีวิตคือ ความสุขและความสำเร็จจริงไหมครับ เราที่เราต้องการจริงๆก็คือความสุขกับความสำเร็จ แต่ความสุขกับความสำเร็จของแต่ละคนก็ ไม่เหมือนกันต่างกันไม่เท่ากัน แล้วแต่ว่าเขามีต้นทุนอะไร แล้วเขาเกิดปัญหาและอุปสรรคอะไรเกิดขึ้นใช่ไหมทีนี้ต้นทุนชีวิตของคนมันก็ไม่เท่ากันอีกใช่ไหมต้นทุนเรื่องอะไรฐานะทางเศรษฐกิจ เรื่องของความรู้ เรื่องของโอกาส เรื่องของ วิธีคิดแนวคิดอะไรเนี่ยนี่คือความแตกต่างของแต่ละคนแล้วมันก็ขึ้นอยู่กับวิธีคิดของเขาบางคนมีเงินจริง แต่ไม่มีวิธีคิด ต่อยอดของเงินไม่ได้หมดนะฮะมันก็หมดนะครับ ทีนี้ที่ผมวันนี้เอาสั้นๆเพราะมีคนอื่นด้วยนะแล้วก็ไม่ 100% วันนี้ <laughs> อย่างที่ผมตัดสินใจเข้ามาอยู่กับ Visa Safe ผมเข้ามาโดยบังเอิญผมไม่ได้เข้ามาจริงๆ แต่ที่ผมเข้ามาเพราะคุณชยุทธคือคุณชยุทธเนี่ยเขาทำงานเอกชนเงินเดือนเขาหลายแสนนะครับ มีทั้งที่พักมีรถให้มีอะไรทุกอย่างอยู่ในสวนตรงนั้นไม่ได้ใช้ตังค์เลย แต่ที่เขาขาดคือ อิสระในเรื่องของเวลา จริงๆก็คือพ่อของคุณชยุทธเนี่ยป่วย แต่คุณชยุทธมีหน้าที่เป็นผู้บริหารมีหน้าที่ต้องดูแลแขกผู้ใหญ่ พวกทูตพวกผู้ว่าพวกอะไรเงี้ยใช่ไหมครับ ทีนี้ก็ไปไม่ได้ ก็ต้องไปจ้างเพื่อน ข้างบ้านพาพ่อไปโรงพยาบาลแล้วให้เขาดูแลแล้วก็พาพ่อกลับ ผมก็เลยบอกคุณชยุทธไปว่า อย่างเงี้ยพ่อเรานั้นมันมีอยู่แค่คนเดียว ถ้าเราไม่ดูแลท่านตอนที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ แล้วถ้าเกิดท่านเป็นอะไรไป ตอนนี้นะมันจะเป็นตราบาปที่มันอยู่ในหัวใจของหน่องไปตลอด ใช่ไหม เนี่ยผมก็เลยบอกเขาเขาเลยถามผมว่าเราจะต้องไปทำอะไรอ่ะที่มันจะมีรายได้เท่ากับที่เขาได้อยู่ ผมบอกมันอยู่ที่วิธีคิดใช่ไหมเงินมันอยู่ในอากาศถ้าเรามีวิธีคิดที่ดีเราก็สามารถเอาเงินตรงนั้นมาได้เพราะฉะนั้นธุรกิจที่ดีที่สุดก็คือธุรกิจเครือข่าย อันนี้คือที่ผมบอกคุณหน่องไป เพราะผมก็เป็นที่ปรึกษาของบริษัทหลาย ๆ บริษัทนะครับ มีธุรกิจเครือข่ายเราถามว่าเราทำอะไรผมบอกผมไม่รู้ต้องไปศึกษาดู แต่เทรนด์ตอนนี้คือมันเป็นเทรนด์สุขภาพ เพราะนั้นมันก็ต้องเป็นธุรกิจที่เกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพนะแล้วสินค้าบริษัทต้องมั่นคง แล้วสินค้ามันต้องขายตัวมันเองได้ใช่ไหมนี่ผมก็เลยแนะนำคุณหน่องเข้าไป เขาก็เลย มีคุณแซมที่อะไรที่ติดตามคุณหน่องก็มาตลอดนะปีกว่าๆเนี่ยเขาก็เลยโทรหาคุณแซมแล้ววันนั้นก็บอร์ดบริหารหลายคนที่บ้านเต็มบ้านเลย ผมก็ไม่ได้สนใจเพราะเขาไปคุยกับคุณหน่อง ผมก็เดินเข้าเดินออกเดินเข้าเดินออกเพราะผมก็ไม่ได้คิดอะไรแล้ว จริงๆข้าราชการเราเนี่ยส่วนใหญ่เราคิดว่าพอเราเกษียณเราอยากทำอะไรครับพี่หมอเสหมอ อยากพักผ่อนใช่ไหมตีก๊อฟตีแก๊ปอะไรก็แล้วแต่เราอยากพักผ่อนผมก็เลยบอกว่าไอ้การพักผ่อนเนี่ยมันใช่ช่วงนั้นนะแต่ถ้าพี่มัดอยู่ไปสัก3 เดือน6 เดือนไอ้ที่เราอยากพักผ่อนมันรู้สึกยังไง เบื่อเมื่อชีวิตโหลยถ้วยมากไม่มีคุณค่าเลยเราใช้วันวันหนึ่งไปเรื่องอะไรก็ไม่รู้นะอันเนี้ยผมก็เลยพยายามบอกกลุ่มข้าราชการเราว่าในเมื่อเรามีต้นทุนสูงกว่าคนอื่น ฐานะทางเศรษฐกิจส่วนใหญ่พวกข้าราชการเนี่ยพอถึงเวลาเกษียณเนี่ยเขาจะมีเงินก้อนหนึ่งใช่ไหมเขาก็เก็บของเขาหอมรอมริบอะไรมาก็แล้วแต่เนี่ยเวลามีโอกาสมีวิธีคิดมีใช่ไหมหลายๆอย่างมีแล้วทำไมเราถึงไม่มาต่อยอดในส่วนนี้ให้กับคนอื่นเขาล่ะคนที่ด้อยโอกาสกว่าเรามีเยอะไหมครับมีเยอะแยะเลยจริงๆบางทีบางคนนี่ไม่เห็นโอกาสด้วยใช่ไหมเพราะไม่มีกลุ่มที่จะเข้าถึงเขาเพราะฉะนั้นผมก็เลยตัดสินใจว่าเอ้าในเมื่อมันต้องมาอยู่ตรงนี้แล้วเอาทำตรงนี้เพราะเราก็พิสูจน์มาปีนี้ก็ปีที่4แล้วที่มาอยู่กับ V Success ใช่ไหมครับขอบคุณครับ เราก็เห็นว่าผลิตภัณฑ์เนี่ยมันขายตัวมันเองได้ไม่ต้องไปเที่ยว อะไรง้ออ้อนวอนอะไรใครเขาหรอกถ้าเขาได้ชิมของเราได้กินของเรามันทำไม มันมาซื้อซ้ำแน่นอนใช่ไหมซื้อซ้ำเกิดรายได้ไหมครับเกิดรายได้ตอนนี้สมาชิกผมก็หลายพันแล้วนะใช่ไหมขนาดทำมั่งไม่ทำมั่งนะเนี่ยถ้าทำจริงๆ 100% น่ะใช่ไหม หลายๆคนมีสมาชิกตั้งหลายหมื่นคนเรารู้อยู่แล้ว ธุรกิจเครือข่ายถ้าสมาชิกเราเยอะโอกาสที่จะเป็น passive income มัน เยอะขึ้นเพียงแต่เราไปกระตุ้นเขาให้มีการซื้อซ้ำและผมเลยอยากเรียนทุกท่านว่า ข้าราชการเนี่ยจริงๆนะเขาก็หาช่องทางหาโอกาสของเขาเหมือนกันเขาอยากมีอิสระของเวลาในช่วงแรกๆเท่านั้นแหละใช่ไหมพออยู่ไปนานๆมันเบื่อ มัน คือไงชีวิตมันไม่มีความหมายอะรอตายอย่างเดียวหายใจทิ้งหายใจทิ้งเพราะฉะนั้นทำไมไม่กลับมาช่วยกันสร้างคุณค่านี่คือการสร้างคุณค่าให้กับตัวเราเองเราไปแนะนำคนที่เขาเจ็บเขาป่วยพอเขากินแล้วเขาดีขึ้นเขาโทรมาขอบคุณถามว่าเรามีความสุขไหม มีความสุขเขาไม่มีจะกินเขาเอาธุรกิจตัวนี้ไปทำเป็นธุรกิจพลิกชีวิตเขามีรายได้เขาโทรมาขอบคุณเรามีความสุขไหม มีความสุขผมก็เป็นชาวพุทธนะใช่ไหมพี่ทิพย์เราเอาเงินไปถวายวัดเรารู้ไหมเราได้ความสุขแหละเพราะเราเอาไปถวายแต่ถ้าเกิดเจ้าอาวาสขนเงินเราไปทำอย่างอื่นนะเรามีความทุกข์ไหม มีความทุกข์ใช่ไหมนั่นแสดงว่าก็ยังไม่ตัดไม่ปลงใช่ไหม ส่งต่อให้สีกาเราก็มีความทุกข์แต่ตรงนี้พอเขาดีขึ้น เรามีความสุขเขาไปพลิกชีวิตเรามีความสุขและก็อยากจะฝากทุกคนว่าจริงๆข้าราชการเขาก็หาโอกาสเหมือนกันใช่ไหมเพียงแต่เราเข้าไปสัมผัสกับเขาไปโพสต์เขาไปพูดคุยไปอธิบายให้เขาว่าเขาก็มีต้นทุนที่มันเหนือกว่าเราจะไปเอาเงินไปช่วยคนนู้นคนนี้ตลอดได้ไหมไม่ได้แต่เราให้อาชีพเขาได้ไหมให้โอกาสเขาได้ไหมให้วิธีคิดเขาได้ไหมได้เพราะนั้นผมก็เลยอยากจะฝากพวกเราว่า พยายามสร้างคุณค่าให้กับตัวเราเองเพราะเราไม่รู้ว่าพรุ่งนี้มีจริงไหมเนี่ยลงเวทีไปแล้วอาจจะน็อกไปเลยก็ได้เราจะไปรู้ได้ยังไงใช่ไหมเราไม่รู้เรื่องของอนาคตแต่ถ้าเราพยายามทำวันนี้ให้ดีที่สุด นี่คือการสร้างคุณค่าให้กับตัวเราเองก็ขอให้ทุกท่านโชคดีประสบความสำเร็จกับวีซักเซสครับ